สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนต่อในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ เขาบอกว่าหอกระโดดน้ำนะคะ มีกระดานสปริงสองระดับนะคะ ระดับแรกสูงจากพื้นห้าเมตรนะคะ ระดับที่สองสูงกว่าระดับแรกนะคะ ต่อไปในระดับแรกก็คือสองเมตรห้าสิบนะคะ เขาอยากทราบว่ากระดานสปริงนะคะ ระดับสองสูงจากพื้นเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ กระดานสปริงระดับที่สองนะคะ สูงจากพื้นเท่าไหร่นะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้างคะ โจทย์บอกกระดานสปริงสองระดับก็คือ ระดับแรกห้าเมตรนะคะ และระดับที่สองสูงกว่าระดับแรกสองเมตรห้าสิบเซนนะคะ แสดงว่าข้อนี้เราต้องนำมา บวกกันนะคะ ถึงจะได้คำตอบนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาคิดกันเลยนะคะห้าเมตรนะคะ มีเซนไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ อ่ะ บวกกับสองเมตร จุดห้าสิบเซนนะคะ เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยนะคะ อ่ะ ดูในข้อนี้นะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะ แสดงว่ากระดานสปริงระดับที่สองสูงจากพื้นเจ็ดเมตรห้าสิบเซนนะคะ ตรงนี้ก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ โจทย์ในข้อต่อไปนะคะ อาคารเรียนสูงเก้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เสาธงสูงน้อยกว่าอาคารเรียนสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะคะ เขาถามว่าเสาธงสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ โจทย์บอกอาคารเรียนนะคะ อาคารเรียนสูงเก้าเมตรยี่สิบเซนนะคะ เสาธงสูงน้อยกว่าอาคารเรียนสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซน ดังนั้นนะคะ เราต้องนำ อาคารลบกับ เสาธงที่สูงน้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็คือเก้าเมตร ยี่สิบเซนนะคะ ลบด้วยสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะคะ ถ้านักเรียนทราบนะคะ ก็คือหนึ่งเมตรนะคะ จะเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ดังนั้นเก้าเมตรยี่สิบเซนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปดเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบเซน หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีลบแบบปกติก็ได้นะคะ อ่าดูนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบลบด้วยเจ็ดสิบห้านะคะ ก็จะได้ สี่สิบห้านะคะ อ่า สี่สิบห้า ต่อไปแปดลบสอง แปดลบสอง สองนับไปแปดได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้หกนะคะ แสดงว่าข้อนี้เสาธงสูง เสาธงสูง หก เมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาตรวจความเข้าใจในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ เขาบอกว่า ริบบิ้นสีแดงนะคะ ริบบิ้นสีแดงยาว สี่ เมตรนะคะ ยาว สี่ เมตร สิบห้า เซนนะคะ อ่า แล้วก็ริบบิ้นสีเขียว เขาบอกว่าริบบิ้นสีแดงยาวน้อยกว่า ยาวน้อยกว่าริบบิ้นสีเขียว อ่า แสดงว่าตรงนี้น้อยกว่าอยู่กี่คะ หนึ่งเมตร เก้าสิบเซน ดังนั้นโจทย์ถามว่าริบบิ้นสีเขียวเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ ต้องทำยังไงกันคะ นำมาบวกกันนะคะ เดี๋ยวเราลองคิดกันเลยนะคะ ก็คือตั้ง สี่จุดหนึ่งห้า นะคะ สี่ เมตร สิบห้า เซนติเมตร บวกกับ หนึ่ง เมตร เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า หนึ่ง บวกกับ เก้า ได้ สิบ สิบ ทด หนึ่ง สี่ ห้า หก แสดงว่า แสดงว่าริบบิ้นสีเขียวจะยาวทั้งหมด หก เมตร ห้า เซนติเมตร นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ เขียนชื่อเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายรูปลงอัลบั้มรายกลุ่มนะคะ